จ้า <coughs> มาฝนตกมีดหลุด แต่ว่าไม่เป็นไรเราเลยเวลามันเล็กน้อยก็ แต่เราก็อยากให้เชิญชวนจ้าทำข้อนี้นะ ซึ่งจ้าจะพักผ่อนอยู่ แต่ก็เดี๋ยวกูจะค่อยๆพูดนะครับ แน่นอนเราจะใช้ intersection กับ C prime อืม จ้าค่ะ จะเห็นว่าแบบเนี้ยมันยาก คือต้องบอกว่ายากขนาดไหนครูก็ในเมื่อ intersection น่ะ มันทำอะไรละครูได้ จ้าค่ะยังยากที่ครูเล่าให้จ้าฟังว่า ไอ้แนวเนี้ย มันจะต้องเพิ่มได้เติมเข้าไปจ้า เพราะว่า intersection B intersection C prime มันไม่เพียงพอกับเขา แล้วเราจะทำไงครูจะเรามีสมบัติว่าถ้าเรา intersection C prime เข้าไปอีก มันก็ได้เท่าเดิม หมายความว่าถ้า A intersection กับ A มันจะต้องได้ได้ A เอาอย่างนี้ A intersection กับ B แล้วเอา A ไป intersection กับ A อีก มันจะต้องได้ A intersection กับ B เอาอย่างนี้ขอใช้สมบัติด้านล่างก็ได้ นี่เห็นไหม คือมันจะต้องได้เล็กเซตที่เล็กกว่า แสดงว่าอย่างเงี้ยเรียกว่าการเติมเข้าไปนะจ๊ะ แบบนี้เติมเพื่อที่จะให้ได้ตอบสนองนิสเรานี่แหละ C prime มีสมบัติการสลับที่ได้นะจ๊ะนะ ปรับ intersection แล้วทีนี้ B ก็จับคู่กับ C prime สักหนึ่งตัวเห็นไหม มันไม่ใช่การกระจายนะแต่มันเป็นการเติมเข้าไปนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยกระจาย C prime แล้วจะไงอยู่จะเปลี่ยนเป็น union หรอไม่ได้นะ อืม อันนี้ก็เข้าสู่สูตรเรานะจ๊ะปาบเห็นไหม intersection อันนี้ละ B ลบ C จบแล้ว เนี่ยคือครูพยายามพูดนี่จะเห็นภาพว่าเทคนิคการแต่งเติมเข้าไปเนี่ย มันเติมกันยังไงครูแบบหน้าตาแบบนี้เฉยเลยอะเพราะเรามีสมบัตินี้อยู่นะคุณลูกจ๊ะ โอเคไหม ให้เธอสะอกสะใจกันหน่อย นี่เอนทรานล้วนจ้าไม่ได้เป็นข้อสอบที่แต่งเองหรอก เห็นจ้าเห็นไหมลูก แต่แผนภาพกลับช่วยให้เราได้ง่ายขึ้นสบายกว่านี้นะ ดังนั้นระมัดระวังบางอย่าง เช่นถ้าใครหาทำแบบกระจายเข้าไป ก็จะคาดหวังกับตัวเองว่ามันจะเปลี่ยนเป็น union ผิดไปเลยทีเดียวเชียว ฟังอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเราเอา intersection กระจายเข้าไปเนี่ยไม่ได้นะ มันมันไม่ใช่กระจายนะ เพราะว่ามันเป็นเป็น intersection กับ intersection เหมือนกัน ดังนั้นไม่มีสมบัติที่กระจายอยู่อย่างนี้หรอกไม่มี สิ่งที่เราจะได้เขาเรียกว่าการเติมเข้าไปนะครับ additive เข้าไป เอาเป็นว่าครูทำสั้นมากและถูกต้องแล้วจะลองฟังอีกครั้งหนึ่งนะสู้ๆขอบคุณมากที่สร้างความสุขให้วันนี้